เมื่อวานออกมาก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว นั่นก็คือกรณีของ บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BA หรือที่คนรู้จักกันก็คือสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเมื่อวานนี้ผลประกอบการประกาศออกมานะครับกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสี่นะครับแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเนี่ยลดลงไปประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไตรมาสเดียวกันของปีก่อนเนี่ยมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อขออภัยฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ส่วนรายได้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับก็ลดลงเล็กน้อยนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุที่รายได้มีปรับการปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับตัวของ ผลประกอบการในช่วงของไตรมาสแรกปีที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่า กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยลดลงจากการแข่งค่าของเงินบาทนะฮะอันนี้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนคือรายการพิเศษมันมันหดลงไปนะครับอีกทั้ง BA ยังมีรายได้จากบัตรโดยสารเนี่ยลดลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะจำนวนผู้โดยสารเนี่ยลดลงไปประมาณสัก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านคนนะฮะก็เป็นผลมาจากการเติบโต ที่ลดลงนะครับ ภายในสายบินการบินภายในประเทศนะครับก็เลยเป็นที่มาของกำไรเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวของปีที่แล้วลดลงแต่ถ้าไตรมาสสี่ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับครับ อืม
อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีข้อมูลที่ทาง BA เขาพูดถึงว่านักท่องเที่ยวจากประเทศอังกฤษและเยอรมันนะครับซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมายของ BA เองเนี่ยก็ยังมีการเติบโตนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสอดคล้องกับอัตราการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการเส้นทางเข้าออกสมุยนะฮะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวยุโรปเนี่ยซึ่งมีอัตราการเติบโต เฉลี่ย สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งผลทำให้นะครับราคาบัตรโดยสารนะครับของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับเพิ่มเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อเที่ยวนะ ถ้าไปสมุยตัวนี้คุณณชัยฮะ
ครับ
ไปอย่างเดียวนะ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย
โอ้
สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย เอ สี่พันสี่ร้อย เนี่ย สี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นเฉลี่ยนะ
ครับ
แต่ต้องดูฤดูกาลดูวันศุกร์ดูวันหยุดด้วยนะ
ครับ ครับครับ
ลองวีคเอนก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะพูดง่ายๆนะอันนี้ไปขาเดียวนะ
ครับ ใช่ครับอ่าครับผมครับครับ
อ่าไปกลับหมื่นหนึ่งอะ <laughs> ไปกลับหมื่นหนึ่งนะฮะอันนี้ แต่ยังอย่างบอกนะฮะเขาเขามีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นเป้าหมายคืออังกฤษกับ
อ่า
พวกทางเยอรมันทางยุโรปอะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยครับออกมาก็ถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จากเฉลี่ยเนี่ยที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้คือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ล้านบาทนะฮะแล้วก็ในแง่ของข้อมูลจาก Refinitiv Consensus นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบห้า บาท สิบสาม สตางค์ครับคุณณชัย upside หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ BA นะ บางกอกแอร์เวย์
แม้แต่ราคาหุ้นเขาที่ผ่านมาลงมาตลอดเลย นะครับแต่สองวันก่อนที่จะมีการแจ้งงบมีการบวกขึ้นมาหน่อย
ครับ
นะครับก็แต่แต่วันนี้ก็ ก็ลงมาลงมาที่เดิม นะครับ
ครับ
แม้แต่ ดูแล้วคือ คือบางบางบางเที่ยวบินเนี่ย บางสายบางเส้นทางเนี่ยมันอาจจะเติบโตลดลงแต่สมุยเนี่ยยังดี
อ่า ยังดีอ่า
อ่าอย่างอย่างนี้ต้อง
ครับ
ต้องไปเก็บ BA REIT
อ่าใช่ใช่ BA REIT เออนี่น่าสนใจนะ ผม ก็ดู
Dividend yield ดีนะครับผมปันผลดีนะครับอ่าเพราะเพราะสมุยเองเนี่ยรู้สึกว่าเที่ยวบินเขาจะเต็มตลอดเลย
อ่า ใช่ใช่
นะครับอืม
ส่วนใหญ่นะแล้วก็โอ้โหลงเป็นรถทัวร์เลยฮะ
อืม
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงสิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงลงครึ่งชั่วโมงลงเลยฮะ
ครับครับครับ ครับ
โอ้แล้วก็ BA REIT อย่างที่คุณณชัยพูดถึงนะ Dividend Yield อยู่ เจ็ดจุดเก้าหก
แบบ
กับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะเออแปดเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใช่ใช่ประมาณแปดเปอร์เซ็นต์ประมาณแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วราคาเนี่ยต่ำกว่า book ด้วยนะ
ครับ
book ของ BA REIT เนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้าแปด
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็เทรดกันอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า
ครับ
พี บี วี เนี่ย ศูนย์จุดเก้าสาม
ครับครับ
เออนะฮะอันนี้ก็
ก็
สืบเนื่องกันนะ
หากมองว่า BA เนี่ยแหมมันภาพรวมเนี่ยมันอาจจะดูแบบแหมเส้นทางดูอื่นดูแล้วไม่ค่อยดีอะไรวะแต่สมุยยังดีอยู่ก็
อืม อืม นะฮะ
ไปซื้อ BA REIT ก็ได้
อ่า
นะ
อ่าอ่าแต่ยิวผมว่าสูสีกันเลยนะ
อืม ดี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 
<laughs> ถ้าเอาแบบเอาแบบ เขาเรียกว่าเสถียรเสถียรหน่อยก็ BA REIT
ครับฮะใช่ใช่ใช่
แต่จะเอาหวือหวาในเชิงของราคาที่มันลงมาลึกในช่วงสั้นๆเนี่ยนะฮะผมว่า ด้วยยิวประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น้อยนะ
ครับ ครับ
สำหรับตัวของบางกอกแอร์เวย์นะฮะก็ถือเป็นสายการบินที่เป็น boutique airline นะฮะก็เขาเน้นจับกลุ่มเป้าหมายบนนะอ่าก็ไม่ใช่ low cost นะไม่ใช่ low cost ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
low cost นะฮะ
ไม่ใช่ฮะข้าวต้มมัดยังอร่อยเหมือนเดิม
ยังอร่อยเหมือนเดิมนะฮะ
นะครับอืม
นะฮะก็ยังมีราคาที่สูงเหมือนเดิมในแง่ของค่าตั๋วนะครับ
<laughs> ครับ
ก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะคุณลักษณะของบางกอกแอร์เวย์นะครับ